สวัสดีครับผม วันนี้ก็มีแอปมาแนะนำแอปเกี่ยวกับการลบรูป หรือว่าลบวัตถุ ที่เราไม่ต้องการออกจากรูปภาพของเราอะครับผม เช่นถ่ายแล้วก็ติดคนนู้นมา ติดไอ้คนนี้มา หรือว่าติดสิ่งที่เราไม่อยากได้ไม่อยากให้ติดอ่ะงั้น ผมไปเห็นแอปอีกตัวหนึ่งโอ้แอปนี้ใช้ง่ายมากๆเลยครับผมตั้งแต่ผมเคยเล่นโทรศัพท์เคยใช้มาว่างั้นเถอะมันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับผมไม่เหมือนแอปอื่นๆครับมันต้องไปนู่นไปนี่เข้านู่นเข้านี่มากมายอันนี้ไม่ต้องเลยครับผมง่ายจริงๆแล้วก็ลบได้ดีด้วยสะอาดเนียนหมดจด <laughs> สะอาดเนียนหมดจดขั้นแรกเราก็ไปกันเลยครับผมที่ Play Store เข้าไปที่ Play Store หรือว่า App Store แล้วก็พิมพ์คำว่าลบวัตถุลบวัตถุที่ไม่ต้องการออกตัวบนนี้แหละครับผมขึ้นมาแล้วมาแล้วตัวนี้มาแล้วกดติดตั้งไปเลยครับผมก็รอแป๊บหนึ่งเพราะว่าเน็ตที่บ้านค่อนข้างช้าแล้วก็โทรศัพท์ก็รุ่นเก่าด้วย <laughs> ตามอายุ <laughs> ตามอายุตามคนทำคลิปอะครับผม <laughs> เสร็จแล้วก็เปิดเลยครับผมไม่ต้อง back ออก back เอิง back ออกแล้วเปิดไปเลยครับ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แอปพลิเคชัน กด ตัวข้างล่างเนี่ยกระโดดไปเลยครับ มาถึงหน้านี้ก็ เรามาลบรูปก็หมายถึงว่ารูปที่เราถ่ายมาแล้วว่างั้นเนี่ยเราก็กดไปตรงเฉลียงเขาเขียนว่าเฉลียงเนี่ย กดเข้าไปเลยครับผม แล้วก็ กดอนุญาต แล้วก็ เลือกรูปล่าสุด หรือว่ารูปไหนก็ได้ครับผมแล้วแต่ เราจะลบ รูปไหนว่างั้นเนี่ย ที่เราถ่ายมาแล้วมัน มีวัตถุที่เราไม่พึงประสงค์หรือไม่ต้องการออกจากรูปอ่ะวันนั้นผมก็ยกตัวอย่างเอารูปนี้แล้วกัน ก็ มาแล้ว เนี่ยครับผม ไปแล้วเราก็ใช้นิ้ว สองนิ้วเนี่ยครับผมขยายทั้งนิดนึง พอมันจะให้มันใหญ่นิดนึงพอมันจะได้ลบง่ายๆไปก็ กดตรงแปรงนี้เลยครับผมตรงเชือกตรงยางลบอะไรเนี่ย ผม ไม่อยากทำเรื่องมาก เอาตรงแปรงเลยเนี่ยครับผมจิ้มเข้าไปเลยครับ แล้วก็เอานิ้วเราลากเข้าไปเลยครับผม ลบวัตถุที่ไม่ต้องการก็ใจเย็นนิดนึงครับผม แต่รูปภาพมันก็จะได้ออกมาสวย แค่นี้อ่ะผมเลอะเทอะช่างแต่ก็ลบได้ดีครับผม แล้วก็กดตรง เราก็กดตรง ขบวนการ ฮะเป็นไงล่ะ แหลมเลยไหมโอ้โหผม ดีมากๆเลยครับผมแอปเนี้ย ทีนี้พอเราจะเซฟเราก็ กดตรงบันทึกครับผมขวามือบนสุด บันทึกเข้าไปเลย ก็กดว่าใช่ แล้วก็รอมันอัปโหลดแล้วก็ ดู โฆษณาเขาแป๊บหนึ่ง เพราะว่าของฟรีเขาทำแอปมาก็ เนี่ยมีรายได้กันมั่งอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็กดแบ็กออกไปเลยครับผม สุดยอดมากๆเลยครับผมแอปนี้ ไงก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ให้ได้สัก 1,000 ซับสักทีหนึ่งทำมาเป็นปีเลย <laughs> ฝากไว้ด้วยสักคนหนึ่งครับผม ครับ สวัสดีครับผม